สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาดFamilyนะครับวันนี้จะพาพี่น้องมาปล่อยว่าวใหญ่ที่สุดนะครับจุฬาขนาดใหญ่ที่สุดที่ผมทำปีนี้ก็คือ2เมตร50เซนติเมตรหรือว่า250เซนติเมตรนั่นเองนะครับเป็นว่าวจุฬาก้านลานทั้งลำนะครับแล้วก็ติดด้วยไฟนะครับ ARGB ขนาดเกือบ15 เมตรนะครับประมาณ13 เมตรเพราะว่าตัดออกไฟมันดับก็เลยตัดออกนะครับได้ประมาณ13 เมตร ก็ <coughs> ว่าวตัวนี้ยังวัดเคยปล่อยค้างคืนนะครับเคยเอาไปล่องพี่น้องได้เบิ่งกันแล้วนะครับ <coughs> ล่องเทื่อนึงให้พี่น้องได้เบิ่ง นะครับแต่ว่าปล่อยค้างคืนนี่ยังบ่ทันได้เคยปล่อยบ่ฮู้ว่ามันสิสอดแจ้งบ่จังใดหรือว่ามันเอียงบ่จังใดนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้เห็นว่ามีลมความเร็วลมประมาณกลางคืน21กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าว่าวติดไฟไปแล้วมันสิว่าหนักเติบอยู่ครับ มันสิม่วงบ่ครับ มันสิสอดแจ้งบ่ครับ กาสิพาพี่พาน้องมาไปครับจังได๋กะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดกับน้องข้าวหอมได้มี กำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆนะครับคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอ เพื่อนๆพี่น้องชาวว่าวและก็ชาวทั่วๆไปเนาะเพราะว่าช่องผมก็เฮ็ดหลายอย่างครับบ่ว่าสิเป็นว่าวหรือว่าเฮ็ดเกี่ยวกับ รีวิวอันนั้นอันนี้ถ้ามีอันใหม่มาเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีลมมากก็เลยเอาว่าวโตเก่งเลยครับตัวนี้บ่เคยแล่นค้างคืนหม่องใดบ่เคยปล่อยค้างคืนเลยครับก็บ่ฮู้ว่ามันสิสอดแจ้งหรือบ่สอดแจ้งก็บ่ฮู้คือกันเด้อครับเด้อเพราะว่าสิปล่อยไปคืนแรกขนาด2เมตร50เซนหรือว่า250เซนมันใหญ่แฮง เดี๋ยวสิให้ <coughs> หลานแล่นให้ ว่ามันสิสอดแจ้งบ่ดอกหรือมันสิอยู่ลมบ่ดอกนี่เพราะว่าลมตัวนี้มันเบาอยู่ลมมัน ถ้าปล่อยลมแห้งหลายบัดนี้มันดึงบ่อยู่ติครับบัดนี้ นะครับก็เลยสิปล่อยลมช่วงนี้ลมบ่ทันแห้งนี่แหละประมาณจัก15 16กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละนะครับก็ ฝากนะครับ <coughs> กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมกับน้องผักกาดเด้อครับเด้อให้เฮามีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆออกมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวสิไปตามหลานมาแลนให้ครับ ไปรับชมกันเลยท้องฟ้าครับว่ามันสิงามขนาดใดครับพี่น้องเอ้ยไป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 บ่การเสียเวลาไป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  โอเคครับโอเค ว่าวตัวนี้ตัวใหญ่ครับ2 เมตร 50เดี๋ยวจะไปปล่อยเลยนะครับ ลมกำลังบ่ทันแห้งครับคันแม่นแห้งดึงบ่อยู่ครับ รับประกันว่าดึงบ่อยู่แท้ตัวนี้ ยังบ่ทันเคยปล่อยค้างคืนนะครับว่าวตัวนี้เดี๋ยวสิปล่อยเป็นเทื่อแรก มันสิสอดแจ้งบ่มันสิไปทางใดมันสิเอียงขวา ว่าวเอียงบ่ครับขึ้นไปแล้วครับ อยู่ไสว่าว หาบ่เห็นโอ้คุณ เดี๋ยว ขึ้นไปแล้วครับ ลมบ่ทันแห้ง ว่าว2 เมตร 50เลยครับ สร้างเล่นกำลังปล่อยเสือก นะครับ แต่ว่าวคือสิดึงแห้ง ขึ้นไปแล้วครับพี่น้องเอาไปมัดแล้วครับ ไปมัดแล้ว หุ่นว่าวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาดด้วยครับ ว่าวเอียงครับ ทดสอบกลางเว้นมันเอียงไปฝั่งซ้ายก็เลยปรับมาฝั่งขวาบัดนี้มันเอียงมาฝั่งขวาโพด ต้องไปลดความเอียงในนิดนึงนะครับปรับสูงนะตัววีนั่นแหละครับ ธนูดังดีครับ กับไฟกำลังงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมนะครับ เพื่อสิให้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ มานำเสนอต่อไปครับสำหรับว่าวตัวนี้เป็นว่าวจุฬา2 เมตร 50 เซนนะครับก้านลาน สีรุ้ง เป็นโตที่เฮ็ดด้นที่สุดว่าวตัวนี้ครับ ว่าวจุฬาที่เฮ็ดด้นที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันใหญ่ไม่เห็นยากครับ กะระดับต่างๆยาก บาดนี้ปั๊บเอียงมาฝั่งนี่โพดครับมันเลยเอียงเลยครับ เสียดายครับ เพิ่งค้างคืนเป็นมื้อแรกก็เลยหัวมันเอียงครับ ปกติแล่นแต่ก็เว้นลมเบามันเอียงไปฝั่งทางซ้ายเนาะบัดนี้ มื้อนี้รู้สึกว่าสิมีลมในจักหน่อยมันก็เลยเอียงมาทางขวาคืนเพราะว่าปรับไปเกินครับ รอลุ้นว่าสิสอดแจ้งบ่ครับ แต่คาดว่า ถ้าบ่มีอิหยังคงสิสอดแจ้งครับเพราะว่ามื้อวานมันอาจสิมีครึ้ม บรรยากาศครึ้มเมฆเนี่ยเนาะบางหม้องมันฝนตกทำให้อากาศมันบ่ดีปานใดมันเลยบ่แจ้ง ข้างกกไม้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่ปล่อยตัวนี้เลยครับ250เซนจุฬา ก้านลานสีรุ้ง นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมน้องผักกาด จากสิสอดแจ้งบ่สอดแจ้งเด้อตามรุ่นกันเอาเด้อพี่น้อง ว่ามันเอียงเนาะ <laughs> ขี้คร้านแล้วลงมาแก้ครับเอาขึ้นแล้วก็เอาขึ้นเลยแหละ มื้อหลังพุ่นแหละจะสิแก้ มื้ออื่นคงสิเป็นว่าว หำโตนเนาะครับ250เซนตัวใหญ่ตัวนั้นแหละ ถ้าเบิ่งว่ามันลมแรงกว่านี้ประมาณ 2-3 ทุ่มมันสิตีลังกาบ่ครับเพราะมันเอียงขวาครับ ถ้าแม่นมันบ่เอียงก็ พอมีลุ้นอยู่ดอกครับตัวนี้มันเอียงเนาะย้านมันตีลังกาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe สนุกกับบ้านแห้งปานใด เพราะว่าลมสุรินทร์มันแค่ประมาณบ่ถึง20เลยครับตอนนี้17 18นะครับ สวัสดีจ้า ไปละตีนั่น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่ง เป็นกำลังใจ เดี๋ยวลืม ต้องถ่ายคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นี่ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ <coughs> พบกันซ้ำนี้ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า มาลุ้นกันว่ามันสิสอดแจ้งบ่เพราะว่ามันเอียงเนาะครับเนาะ <coughs> ก็บ่แน่ใจถ้าแม่นบ่เอียงของ มันสิตั้งลำอยู่ตลอดเด้อครับ ตัวนี้มันเอียงขวานิดนึงนะครับ ทำให้เวลาถือลมแห้งบ่แน่ใจมันสิเอียงจะลงบ่ครับ เนาะ รอลุ้นกันว่ามันสิ จั่งใด รอลุ้นกันมื้อเช้าเด้อครับพี่น้อง โอเคครับบ๊ายบายธกสช่วงแรกครับบ๊ายบายธกสครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ